สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรารายการจันตุ้ยวิทอาร์ตนะครับ
ครับ
ซีรีส์นี้ก็ยังอยู่ที่กรุงโรมเป็นหลัก
โลมแล้วก็
นะฮะ
บาโรกเป็น unseen นะครับต้องเดินเดินดูรอบๆจะพบโบสถ์เหล่านี้
ใช่ ใช่
โบสถ์เหล่านี้มันที่เจ๋งก็คือว่า มันเก็บงานศิลปะ ยุคดีๆ
ครับ
นะฮะไอ้ยุคนั้นน่ะที่ดีๆไว้ เต็มเลยนะฮะที่ต่างๆ
แล้ว หาโอกาสเข้าไปดูยากนะอาจารย์เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นคนไปท่องเที่ยวที่กรุงโรมไม่ค่อยมีเวลากัน
ก็ไปสั้นๆเนี่ย
ไปสั้นๆ
มันต้องไปยาวนะฮะต้องไปยาว
ใช่ ครับ
ก็นอกจากครั้งแล้วเราไปดูเรื่องของนักบุญเนาะ
ครับ
ของเยซูอีกนะครับคราวนี้เรามาดูเรื่องของ
ครับ
โบสถ์ที่ชื่อว่า ชิซ่าสั้นๆก็คือ
ครับ
นูโอวานะครับก็เป็นโบสถ์ที่ สะท้อนเรื่องของการที่ที่เราเรียกว่า Counter Reformation
ครับ
เพราะฉะนั้นช่วงศตวรรษสิบหกเนี่ยมันเกิดการปฏิรูปศาสนา
ครับ
การปฏิรูปนี่วิ่งขึ้นข้างบนนะไปทางโลซานไปทางอัมสเตอร์ดัม
ครับ
และข้างใต้ในอิตาลีนี่ก็ปรับตัวเองแล้วก็สร้างโบสถ์ที่ถือว่าเป็น reaction นั่นหมายความว่าก็สร้างยิ่งงานศิลปะภาพเขียน
ครับ
บางทีมีประติมากรรมเลยเพื่อจะหรือว่าแม้กระทั่งบางที่ High Baroque นี่ก็ใช้ทองเต็มไปหมดเลยแล้วก็เป็นศูนย์กลางของคณะที่เรียกว่า Oratorio
ครับ
นะครับ ซึ่งก่อตั้งโดยนักบุญฟิลิปโปเนรีนะครับ อันนี้สร้างแต่ประมาณหนึ่งห้าเจ็ดห้า ก็เอาเงี้ยร้อยปีหลังจาก ไมเคิลแองเจโลเกิดไมเคิลแองเจโลเกิดหนึ่งสี่เจ็ดห้าให้เราจำเลขตัวนั้นไว้
ครับ
จะได้จำยุคเรเนซองส์ได้ดีนะครับ ก็ สันตะปาปาเกรกอรีที่สามก็เป็นการสนับสนุนนะครับ ก็มีสถาปนิกชื่อดังนะครับ เป็นลักษณะแบบ Latin cross Latin cross เนี่ย จะยาวด้านหนึ่งนะฮะแล้วก็เหมือนกางเขนปกตินะฮะแต่ถ้าบอก Greek cross นี่คือยาวเท่ากันสี่ด้าน
ครับ
ครับ ก็มีการตกแต่งเพิ่มเติมต่อเติมเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงปีหนึ่งหกศูนย์ห้าก็เรียกว่าใช้เวลาสัก สามสิบปีเนาะ
ครับ
นะฮะในการสมบูรณ์ ก็มีผลงานที่ชื่อดังก็ชิ้นแรกก็คือของ ปีเตอร์พอลรูเบนส์นะครับ
ครับ
ที่ชื่อว่า Madonna della Vallicella นะครับเป็นภาพพระแม่มารี และพระเยซูล้อมรอบด้วยทูตสวรรค์นะฮะ คือรูเบนเนี่ยเขา ดังเยอะทำงานเยอะมาก
ครับ
แล้วก็ไปทั่วเลยไปเป็นทูตสันติภาพนะครับให้กับสเปนด้วย แล้วก็ไปเคยไปอยู่อังกฤษด้วยนะครับนะฮะ แล้วก็ วาดงานใหญ่ๆเยอะไปหมดอาร์ตคงเคยเห็นหลายรูปเนาะในแกลเลอรี่ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยซึ่งพี่เดาว่าก็ไม่ได้วาดคนเดียว
ใช่
คงมีทีมนะฮะรูปใหญ่ๆ
คือคือยุคยุคเขาก็ต้องยอมรับว่าเป็นเป็นที่ต้องการแบบให้เขามา
สุดยอด
แบบวาดภาพแบบงานศาสนาแล้วก็เรื่องราวต่างๆเยอะนะ
ดังแต่เด็ก ใช่ดังแต่เด็กเลยรูเบนนี่เก่งตั้งแต่ยี่สิบกว่า
ผลงานเนี่ยเขาก็เยอะมาก
ได้เป็น court painter ได้เป็นอะไรแบบเยอะแยะไปหมดแล้วก็พริ้วลักษณะของเบนเนี่ยเราก็ค่อนข้างพริ้วนะฮะฝีแปรงกับพริ้วๆหน่อยนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังมีภาพของรูเบนเนี่ยก็จะมีภาพอื่นด้วยนะฮะที่เป็นนักบุญต่างๆที่อยู่ทางซ้ายทางขวานะฮะของโบสถ์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเข้าไปเนี่ยโบสถ์เนี่ยกวาดดูให้ครบเลย
อืม
นะครับ
ครับ
และอีกภาพหนึ่งที่เป็นถือว่าเป็นเดิมอยู่นี่ภาพแท้อยู่นี่แต่ย้ายไปอยู่ที่ในวาติกันละ
อ่า
ภาพแท้ ก็ภาพนี้เป็นภาพ copy Entombment ของ of Christ นะฮะก็เป็นพระเยซูออกลงจากกางเขนแล้วก็จะไปฝังในอุโมงค์ความหมายก็ตรงนั้น
ครับ
นะครับรูปนี้ก็เป็นรูปหนึ่งที่ คนที่ชอบ ถือว่าเป็น peak ของยุค บาโรกเลยคาราโจเนี่ยนะฮะ
ครับ
มืดสว่างเนาะดราม่าอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็โดยเฉพาะถ้าเกิดใครเห็นภาพโดนจับพระเยซูนี่จะเห็นในพวกชุดเกราะอะไรเงี้ยเขาทำได้ เหมือนมากเลย
ครับ
นะครับ
แสงเงาของเขาก็ต้องชุดเกราะเนี่ยมันสะท้อนมาแบบเหมือนแบบภาพถ่ายเลยนะฮะ
วับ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  อ่าใช่ใช่ผิวเนื้อคนละโอ้สวยจริง
ครับ
นะฮะอันนี้ก็มีรูปก๊อปปี้อยู่แต่ว่ามันก็เดิมรูปจริงก็อยู่ที่นี่ก็ต้องไปดูรูเบนด้วยล่ะตรงนั้นนะฮะ
ครับ
ก็เป็นโบสถ์ที่ที่สวยงามมากนะครับปัจจุบันก็เป็น ศูนย์กลางกิจกรรมทางศาสนานะครับยังมีคน ที่ไป นมัสการอะไรต่างๆนะครับนะครับแล้วก็นักบุญเนี่ย ฟิลิปโปโนรีเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งคณะออราโตริโอที่ได้อุทิศตนเพื่อการช่วยเหลือผู้ยากไร้ครับจริงๆแล้วก็ต้องยอมรับว่า คาทอลิกจนถึงปัจจุบันนี้เขาก็มี องค์การช่วยเหลือให้การศึกษาคนอะไรเงี้ยก็โปรเตสแตนต์ก็ทำเหมือนกัน
ครับ
นะฮะเยอะครับพวกนี้ เยี่ยมเลยนะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่แบบไม่ควรพลาดนะฮะ
ไม่ควรพลาดเลย
ที่คนชอบงานศิลปะอะไรต่างๆก็ต้องหาโอกาสไปชมกันที่นี่นะครับ
นะแล้วมันที่เจ๋งก็คือว่ามันเป็นภาพถ้าเราไปดูในแกลเลอรี่ก็ก็คือโอเคภาพมารีแต่ภาพอันเนี้ยมันต้องการวาดที่นี่ไงนึกออกใช่ไหมเพราะนั่นบรรยากาศของโบสถ์เลยเมื่อเราไปดูใน setting ของโบสถ์
ครับ
นะครับ
ไปชมกันคลิปต่อไปกันต่อนะครับครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ